ทำไมคนต่างชาติอยากเป็นคนไทยทำไมคนต่างชาติอยากมาอยู่ที่ประเทศไทย โอมตื่นรู้ฮะ มีโอกาสได้ดูคลิปหลายคลิปนะครับเกี่ยวกับชาวต่างชาตินะครับท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงจีนนะ ผู้หญิงจีนก็บอกว่าเขาแปลกใจมากเลยช่วง 3 ปีที่ผ่านมาที่เราเนี่ยประสบกับเรื่องของโควิดเนี่ยนะครับ คนที่ประเทศจีนเองก็มีความทุกข์มากๆเลยนะครับ ผู้หญิงจีนคนนี้บอกว่าเขามีความทุกข์ใจมากๆเลยตลอด 3 ปีนี่มีแต่น้ำตา แต่ปรากฏว่าหลัง 3 ปีนี้เขากลับมาที่ประเทศไทยด้วยความคิดถึงประเทศไทยเขาแปลกใจมากว่าคนไทย move on ได้อย่างไร เขาไม่เห็นร่องรอยของความทุกข์ของคนไทยเลย เขาไม่เห็นอะไรที่เกิดขึ้นจากผลพวงที่เกิดจากโควิดเลย คนไทยคิดอย่างไร คนไทยเขาคิดแบบไหนทำไมเห็นแต่ความสุข ผู้หญิงจีนคนนี้ให้ความสงสัยมาก ก็สงสัยจริงๆนะครับว่าเอ๊ะทำไมคนไทยเนี่ยมันผ่านอะไรไปง่ายเหรอ ทุกวันนี้ตัวเขาเองนะครับพอนึกถึง 3 ปีที่แล้วเนี่ยนึกถึงโควิดที่แล้วเนี่ยเขายังร้องไห้อยู่เลย ทุกวันนี้ก็ยังทำใจไม่ได้เลย เกี่ยวกับการสูญเสีย ทุกวันนี้ก็ทำใจไม่ได้เลยกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แปลกใจใช่ไหมฮะเขาแปลกใจมากนะเขาบอกว่าเขารักคนไทยมากๆเลย เขารักความเป็นอยู่แบบไทยๆมาก วิธีการคิดของคนไทยที่มองเห็นความสุขที่ไม่ได้มองไปถึงอดีตความทุกข์อะไรมากมายเลยเขาเยี่ยมเขาบอกว่ามันเยี่ยมจริงๆเลยนะส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นฝรั่งเดี๋ยวก็จะเป็นฝรั่งชาวรัสเซียนะครับชาวรัสเซียมาอยู่ที่ประเทศไทยนะมาแล้วก็เกิดความประทับใจมากทำไมคนไทยเป็นคนแบบนี้นะทำไมอาหารไทยดีจังเลยนะทำไมวิถีชีวิตไทยเนี่ยมันมีความสุขจังเลยนะเขามาอยู่เพียงไม่กี่เดือนเขามีความรู้สึกว่าแหมถ้าเกิดเราอยู่ที่นี่ได้ก็จะดีมากๆเลยนะพอไปดูอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นคลิปชาวต่างชาติเหมือนกันนะครับที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเหมือนกันเขาบอกว่าถ้าเกิดได้เขาอยากเกิดเป็นคนไทยว้าวว้าวมากๆเลยใช่ไหมฮะเกิดอะไรขึ้นฮะนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าวิถีไทยเนี่ยมันมีหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นนะครับคนไทยลักษณะของการใช้ชีวิตของคนไทยเนี่ยมันจะแตกต่างจากต่างประเทศเยอะแยะมากมายเลยนะครับความอ่อนน้อมนะฮะความรักความสงบนะครับรวมทั้ง การเข้าใจชีวิตเนี่ยคนไทยก็มีมากนะ <laughs> แต่คนไทยเราเนี่ยมักจะมองไม่เห็นค่าตรงนี้นะครับมักจะมองไม่เห็นค่าความสุขของคนไทยที่เกิดขึ้น หรือแม้แต่วิถีของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้เข้าใจว่าวิถีชีวิตของตัวเองเนี่ยมันเป็นวิถีที่ใครๆก็อิจฉาต่างประเทศก็ยังอิจฉาเลยนะครับเราเองเนี่ยกลับ เป็นประเทศที่เป็นไงฮะนะทุกครั้งเวลามีเหตุการณ์อะไรคนไทยก็จะมาแบบแหมมาว่ากันมาด่ากันมาขัดแย้งกันนะฮะเกิดความคิดเห็นที่หลากหลายโดยลืมคิดไปว่าแท้จริงแล้วคนไทยนั้นมีความประนีประนอมสูงมากนะครับแล้วก็มีความรักความเมตตากันสูงมากเลยอะไรทำให้คนไทยเป็นแบบนี้ฮะจริงๆในพื้นฐานของคนไทยเนี่ยเป็นคนอย่างที่บอกว่าคนไทยเป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะแล้วคนไทยเป็นคนที่รักสงบมากๆนะครับคนไทยมีแต่ความรักความเมตตาความเอ็นดูนะชาวต่างชาติมาก็ให้การช่วยอะไรมากมายเลยนะแต่นั่นแหละครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีการเรียนรู้อะไรที่นอกเหนือจากความเป็นอยู่ของเราเช่นเรื่องของสื่อ สื่อนั้นเป็นตัวสำคัญมากๆนะครับ อย่างฝ่ายมืดเองเนี่ยเขาควบคุมสื่อได้ทั้งหมดเลยนะ สื่อทั่วโลกเขาสามารถควบคุมได้หมด คุณสังเกตไหมครับว่า 3 ปีที่เกิดโควิดเนี่ย คุณจะได้ยินแต่ข่าวโควิด คุณจะได้ยินแต่ความสูญเสีย คุณจะได้ยินแต่ความตาย คุณจะได้ยินแต่ความกลัว เพราะอะไร เพราะเขากำลังหลอกให้เราเกิดความกลัว แล้วท้ายที่สุดเขาก็นำเสนอตัวที่เป็นวัคซีนกับเรานะ นั่นคือผลประโยชน์ล้วนๆเลย ทุกวันนี้ก็เหมือนกันครับ นั้นเราต้องตามให้ได้นะครับว่าทุกวันนี้มันเกิดกระแสอะไรหรือเปล่า มันมีกระแสปั่นอะไรให้คนไทยคิดแบบนี้หรือคิดแบบนั้นหรือเปล่านะคะนั้นเราต้องกลับมามองตัวเอง เราเนี่ยบางทีเราอยู่มาด้วยความสุขความสงบนะ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่มาทำให้คนไทยเนี่ยมีความรู้สึกว่าต้องคิดต่าง ต้องคิดแตกแยกนะ ต้องมาถกเถียงกัน หรือต้องมาใช้ความรุนแรงกัน มันมีแน่นอนครับ แล้วมันเกิดจากอะไรแล้วฮะนะ ถ้าเราตามไม่ทัน เราก็จะตกเป็นเหยื่อทันทีเลย แต่นั่นแหละครับผมบอกแล้วว่าคนไทยไม่ใช่คนที่จะจูงอะไรง่าย ๆ คนไทยไม่ใช่คนที่จะพาไปลงเหวได้ง่ายๆนะฮะ ถึงแม้วันนี้เนี่ยอาจจะเป็นฝักเป็นฝ่าย อาจจะฉันคิดเห็นแบบนั้นคิดเห็นแบบนี้ แต่เมื่อถึงโอกาสสำคัญเวลาสำคัญคนไทยจะระลึกได้ แล้วก็คิดได้ว่าสิ่งที่เขากำลังเดินอยู่ หรือสิ่งที่กำลังมีคนนำพาเขาอยู่นั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เมื่อไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องคนไทยจะกลับมาเองอัตโนมัติครับนี่คือวิสัยของคนไทยนะมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะครับและเชื่อเหลือเกินว่าหนึ่งในความรู้สึกของคนไทยคือการรักชาตินะคือการความรักชาติของคนไทยนี่เป็นที่หนึ่งเลยนะครับอันวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสังคมนะมีความแตกแยกบ้าง มีความนอกเหนือความคิดบ้าง ท้ายที่สุดครับพลังของความรักของคนส่วนมากเนี่ยมันจะดึงเอาคนส่วนน้อยนะครับกลับเข้ามาในกรอบในรอยจนได้เลยนะขอแค่เรามีความหวัง ขอแค่เราเนี่ยนะฮะได้ใช้พลังของความรักในการดำเนินชีวิตนั่นเอง คุณเห็นไหมครับว่าต่างชาติเขาให้ความสนใจเขาเห็นคุณค่าเราแค่ไหน ต่างชาติให้ความสนใจประเพณีวัฒนธรรม วิถีชีวิต ความเป็นอยู่รสนิยมการใช้ชีวิตของเราโอ้โหใครๆก็ชื่นชอบใครๆก็ชอบมากๆเลย แล้วทีนี้กลับมามองที่เราครับว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เราจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้มันหายไปจากสังคมเราหรือเปล่าเราจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสูญหายไปจากประเทศเราหรือเปล่า อันนี้ต้องกลับมาคิดนะฮะดังนั้นวันนี้ถ้าใครที่สามารถให้คำตอบได้กับชาวต่างชาติที่เขาบอกว่าเอ้ยทำไมเขาอยากมาอยู่เมืองไทยทำไมเขาชอบเมืองไทยทำไมเขารักเมืองไทยนะครับผู้หญิงชาวจีนคนนี้ที่เล่าให้ฟังเลยฮะเขายังยกมือสาธุเลยว่าชาติหน้าถ้ามีจริงเขาขอเกิดเป็นคนไทยอ้าวแล้วคนไทยอย่างเราล่ะครับ จะทำยังไงดี โอมตื่นรู้ครับ